สวัสดีค่ะ Kru Ying ค่ะ จาก Kru Ying Channel และ Kru Ying DIY ค่ะก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนค่ะ หญิงเป็นคนทำงานประจำนะคะ ชีวิตก็จะไม่มีอะไรมากมาย ตอนเช้าก็ไปทำงาน ตอนเย็นๆเลิกงานหญิงก็ไปออกกำลังกายค่ะ แต่วันหนึ่งหญิงก็มีโอกาสได้ ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆ จากบริษัท Rosso ได้ยินได้ยินหรอค่ะ บริษัท Rosso ก็คือบริษัทที่เดิมเรารู้จักกันในนามของบริษัทที่ผลิตชุดชั้นในชายใช่ไหมคะ แต่หญิงอยากจะบอกพวกเราว่าทุกวันนี้ Rosso ได้ขยายรายการผลิตสินค้าออกมาหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า รองเท้า ถุงเท้า แมส แล้วก็มีทั้งของผู้หญิงและผู้ชายด้วยนะคะ ในวันที่หญิงได้มีโอกาสได้หยิบเอาเสื้อ ยืด Rosso เสื้อยืด Rosso นะคะ ป้ายยังอยู่ นะคะ วันที่หญิงมีโอกาสได้สัมผัสกับเนื้อผ้าของ Rosso ค่ะ หญิงมีความรู้สึกว่าชอบมากๆ เพราะว่าหญิงเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นแผลคีลอยด์ค่ะ เป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย ก็คือโดนอะไรนิดหน่อยก็เป็นแผลเนาะ พอเราได้ใส่เสื้อยืด Rosso ค่ะ สิ่งแรกที่หญิงสัมผัสได้คือความนุ่มที่นุ่มมากๆ แล้วก็ ไม่ระคายเคืองผิวเหมือนผิวเด็กอะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วก็พอได้ใช้ค่ะ ช่วงเย็นเนาะ ช่วงเย็นก็ลองเอาไป ออกกำลังกายนะคะ ก็สังเกตได้ว่าเสื้อเนื้อผ้าเนี่ย เพราะว่าเขาเป็นใยที่ทอจากคอตตอน 100% ใช่ไหมคะ ก็จะทำให้การซึมซับเหงื่อดีมากนะคะ นอกจากนุ่มแล้วเนี่ย ยังซึมซับเหงื่อได้ดี ทำให้เวลาที่หญิงออกกำลังกายนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะ แล้วคุณสามีก็ยังไม่บ่นนะคะ ว่าเสื้อยืดเนี่ยคัน ก็ปกติสามีก็เป็นคนที่ ถ้าเนื้อผ้าไม่ดีเขาจะบ่น แต่ว่าพอมีโอกาสได้ใส่ Rosso นะคะ ก็จะเห็นที่รูปเนี่ยนะคะ มาเป็นพรีเซนเตอร์กับเรา เขาก็ไม่บ่นนะคะ เพราะว่าเนื้อผ้านิ่มใส่สบายค่ะ แต่ยังไม่ได้เคยพาไปลองใส่ออกกำลังกายนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยรู้จักผลิตภัณฑ์ของ Rosso นะคะ อยากจะให้พวกเราลอง นำ Rosso ไป อยู่ในอ้อมใจของเราดูก่อนนะคะ หญิงได้เอาเสื้อ Rosso นะคะ ไปใช้ทั้งในวันทำงานแล้วก็อยู่บ้านนะคะแล้วรวมถึงกิจกรรมออกกำลังกาย ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดกำลังระบาด ก็ออกกำลังกายที่บ้านนะคะ ถ้ายังไงหญิงฝากกดไลค์กดแชร์ในส่วนของ channel ให้หญิงด้วยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าจะดูผลิตภัณฑ์ตัวไหนในการออกกำลังกายหญิงแนะนำเลยเสื้อยืด Rosso ใส่ดีมากๆ ใส่นิ่มมากๆ แล้วก็ไม่ระคายเคืองผิว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆของ RossoThailand ค่ะ สนุกได้สบายด้วยกับ Rosso สวัสดีค่ะ ได้รองเท้ามา เร็ว